นับหนึ่ง หนีกันแล้ว หนีแล้วผู้ก่อตายให้หมดซะไปอยู่ห้องเชือดซะ เฮ้ยเกือบแล้วเรา งั้นหลบทัน สวัสดีครับผู้ สวัสดี เอาล่ะ แกจีแมน ไปเลยลูกน้อง แกให้ตายซะเลย แหม โคตรจริงโถกดชักโครกว่าเหรอ อืมมาเอ๊ะเดี๋ยวนะ ระเบิดไม่ได้การแล้วต้องรีบเอา ต้องรีบเอาไปที่อื่น เกือบแล้ว อืม เอาล่ะ โอ้ยเชี่ยเอาอีกแล้วยังไม่ได้พูด บ้าสิ เยี่ยมเลยค่ะ เฮ้ยเจใจเย็นจีแมนเขาไปทางนู้นแล้วเพื่อน โอ โอเคเข้าใจแล้วไปตามกัน เรามาตามหาคุณดาฟกบูมกันนะครับ มีคนมีกายวอลเกอร์เขาบอกนะว่ามันมีคุณดาฟกบูม นี่ไงทุกคน ผมเจอแล้ว เห็นไหม เห็นไหมใส่ชุดสูทนะครับแล้วเขาบอกว่า หายไปนี่ไง ยังไม่ทันหายเลย